สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคุณป้อมอยู่กับผมนะครับ เดิมทีเขาไม่กล้าปิดการขาย upsell ลูกค้าไม่ได้ ตอนนี้อะครับเขาสามารถลูกค้าเก่าที่มาเพิ่มยอดขายได้ upsell ได้ด้วยและลูกค้าท่านนี้ 6,000 ดอลลาร์นะครับประมาณ 200,000 บาทภายใน 1 เดือนครับ คุณป้อมครับเดี๋ยวมาคุยกันว่าเขาทำได้ยังไงครับ สวัสดีครับคุณป้อม
สวัสดีค่ะคุณเดฟ
คุณป้อมครับลองแนะนำตัวเองหน่อยครับจะได้ทุกคนรู้จักคุณครับ
อ๋อค่ะป้อมเป็นfinancial protection consultant นะคะหรือถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเป็นที่ปรึกษาด้านการวางแผนปกป้องความมั่นคงทางการเงินอยู่ที่อเมริกาค่ะก็ช่วยคนไทยที่ทำงานหนักมีรายได้ดีแต่ไม่รู้จะวางแผนยังไงหรือมีปัญหาเรื่องการเกษียณอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะช่วยเข้าไปให้เขาบริหารจัดการให้มีชีวิตมีเงินเก็บเงินใช้มีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นค่ะ
อ๋อ โอเคสุดยอดก็คุณป้อมอยู่อเมริกาช่วยคนไทยที่อเมริกาใช่ไหมครับถือว่าสุดยอดมากคุณป้อมครับวันนี้ที่คุณเข้ามาเรียนแล้วลองแชร์ผลลัพธ์หน่อยครับว่าคุณได้อะไรบ้างจากการเรียนนักปิดการขายทรงพลังพรีเมียมไปครับลองแชร์หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็คืออย่างตอนแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกลังเลใจเพราะว่าตอนแรกเนี่ยปัญหาของป้อมคือเราจะเข้าไปคุยกับคนยังไงแล้วเราจะทักกับคนยังไงใช่ไหมคะตอนที่ทักคุณเดฟไปเนี่ยไม่ได้ทักคลาสปิดการขายนะคะทักว่าคุณเดฟมีสอนคลาสที่เวลาที่เราจะเข้าไป approach คนน่ะเราจะไปคุยกับคนได้ยังไงซึ่งคุณเดฟก็บอกว่าผมไม่อยู่คลาสเดียวครับ <laughs> แต่ผมสอนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วป้อมก็เข้าไปช่วงกลางคลาสด้วยแต่ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเข้ากลางคลาสเนี่ยแต่ว่าคุณเดฟมีวิดีโอย้อนหลังซึ่งเราสามารถกลับไปดูได้ค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยที่คุณบอกว่าปิดการขายได้มียอดอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างช่วยแชร์หน่อยครับ
ค่ะก็คือว่าลูกค้าคนเนี้ยเป็นลูกค้าที่เคยทำประกันสุขภาพกับป้อมมาก่อนใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทีนี้พอปีเนี้ยเขามาต่อประกันสุขภาพอีกรอบหนึ่งเนี่ยป้อมก็เลยคุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมาอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าคือหลายคนอ่ะมักจะคิดว่าประกันชีวิตอ่ะมันก็คือแค่ประกันชีวิตไงคะแต่ว่าในอเมริกาป้อมอยากให้เราลองมองอีกพลิกอีกมุมมองหนึ่งว่าเราใช้คือประกันชีวิต IUL ตัวเนี้ยค่ะเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะช่วยเราในการเก็บเงินด้านต่างๆได้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็สนใจเพราะว่าเขาเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วก็มีความกังวลว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาลูกเขาจะอยู่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เทคนิคที่คุณเดฟสอนคุยกับเขา
สุดยอดมากและยอดที่ปิดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ยอดนี้6,000ค่ะ
ภายในกี่เดือนครับ
ไม่ถึงเดือนดีอะค่ะ
โอ้สุดยอดเก่งมากเลยเก่งมากเลยสุดยอดมากครับรู้สึกยังไงครับตอนนี้คุณป้อมครับว่าเฮ้ยเรามีความมั่นใจความมั่นใจเพิ่มขึ้นไหมตั้งแต่เรียน
โอ้ยถ้าแบบว่าก็ขึ้นแบบเป็น100%นะคะ
<laughs> แล้วรู้สึกยังไงครับตอนนี้
รู้สึกดีค่ะรู้สึกมั่นใจเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาค่ะบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมเราถึงทักไปหรือทำไมเราปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอมาเรียนคลาสคุณเดฟเนี่ยคุณเดฟก็สอนเลยแล้วแบบว่าโอเคเราจะต้องมีขั้นตอนในการทำยังไงบ้างให้เขาเชื่อใจเราอย่าเพิ่งรีบขายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องคลาสลึกๆนะเดี๋ยวขอย้อนหลังนิดนึงก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยปัญหาหลักๆเลยอะของคุณป้อมอะมีอะไรบ้างแล้วเคยไปเรียนคลาสที่ไหนมาอีกหรือเปล่า
ค่ะ คำตอบแรกคือว่าเคยไปเรียนคลาสที่ไหนมาหรือเปล่าคลาสปิดการขายแบบเนี้ยไม่เคยค่ะของคุณเดฟเป็นคลาสแรก
แล้วตัดสินใจยังไงครับว่าเฮ้ยไม่เคยเรียนเลยกล้าไม่กล้าแล้วเรามีปัญหาอะไรทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนครับไม่เคยเรียนเลยใช่ไหมกับที่อื่นเป็นคลาสครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมแล้วทำไมตัดสินใจเรียนครับ
ค่ะ ค่ะคือค่ะก็คือหมายถึงว่าคลาสอื่นที่เขาสอนกันอย่างสมมติว่าคลาสการตลาด marketing อะไรอย่างเงี้ยเคยเรียนคือส่วนมากป้อมจะออกเป็นแนวเพราะว่าด้วยความที่ว่าป้อมเป็นคนที่ชอบเขียนป้อมจะเขียนเก่งมากกว่าพูดฉะนั้นเราก็เลยจะมีปัญหาตรงด้านนี้ถ้าเราเขียนเนี่ยเราสบายมากเราไม่มีปัญหาแต่ว่าโลกทุกวันเนี่ยมันต้องพูดอะใช่ไหมคะเราต้องสื่อสารกันอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยเห็นคุณเดฟตอนปีที่แล้วสักประมาณ3-4
อืม อืม
เดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายๆไปก็ดูเสร็จแล้วก็แบบเอ๊ะแขกนี่ใครอะ <laughs> แล้วก็แบบว่าก็ปัดผ่านค่ะก็ไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ๆมันก็มีวิดีโอของคุณเดฟเด้งขึ้นมาอีกรอบทีนี้ป้อมก็เลยฟัง2-3วิดีโอแล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยใช่คนเนี้ยพูดถึงปัญหาที่เรามีแล้วคิดว่าเขาน่าจะช่วยเราแก้ปัญหานี้ได้
อืม อืม อืมแล้วตอนนั้นอ่ะปัญหาอะไรครับที่มีอยู่ตอนนั้น
ปัญหาที่มีตรงที่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าต้องคิดว่าการที่อย่างเราทำอาชีพเนี้ยคือหรือว่าอาชีพไหนก็ตามเดี๋ยวนี้ทุกวันเนี้ยตลาดอะสมัยก่อนเขาจะบอก location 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 ถูกไหมคะแต่ตอนเนี้ย location อะมันอยู่บนออนไลน์
ใช่ อืม
ซึ่งเราอะมองว่าเฮ้ยเราจะต้องทำทั้งออฟไลน์และออนไลน์และปัญหาจริงๆตอนที่ทักคุณเทปไปเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะทักว่าคุณเดฟคืออยากเรียนคอร์สแบบเปิดการขายมากกว่าปิดแต่คุณเดฟก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะสอนคุณก่อนวิธีการปิดแล้วก็จะเหมือนคือถ้าเป็นคนอื่นเขาต้องสอนว่าเปิดยังไงถูกไหมคะเปิดยังไงทำยังไงแล้วมาปิดแต่ของคุณเดฟแบบมันเป็น backward แต่มันเป็น backward ที่แบบว่าพอถึงตอนจบแล้วเราบอกอ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่าสุดยอดเห็นไหมถ้าเราเรียนปิดการขายแล้วลูกค้ามาเราปิดได้เลยมีความมั่นใจมากขึ้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าสุดยอดสุดยอดสุดยอดมากแล้วก็ไปดูวิดีโอในช่องทางไหนครับ
อันนี้ใช่เลยค่ะ เออรู้สึกน่าจะเห็นใน Facebook ก่อนแล้วก็เห็นใน TikTok ส่วนมากผมจะใช้ Facebook มากกว่า
อืม
TikTok
อ๋อโอเคโอเคแล้วก็เวลาดูวิดีโออ่ะใช่ไหมเหมือนคุณบอกว่าเอ้ยใครมาจากไหนไม่รู้จักจะดูไหมและอะไรอะครับที่ทำให้เหมือนว่าเชื่อใจทักเข้ามาเพราะว่าดูไปใช่ไหมเอ้ยไม่แน่ใจไม่เคยรู้จักกันเคยรู้จักกันไหมคุณป้อมเคยรู้จักผมไหม
อืมไม่เคย <laughs> ค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมแล้วมีอะไรอะทำอะไรเหมือนว่าเอ้ยเราอยากจะลองทักไปไม่แน่ใจด้วยกลัวด้วยกลัว scam ไหมตอนนั้น
โอ้อย่างมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างตอนที่ปุ้มตักไปเนี่ยอันดับแรกเนี่ยด้วยความที่ว่าคุณภาพของวิดีโอของคุณเดฟเนาะคือคุณภาพชัดแล้วก็ production ดีอย่างเงี้ยแล้วเราถ่ายเราก็ฟังเขาพูดแล้วแบบเอออันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามเราก็ว่าเออใช่ใช่ใช่คือแบบทุกวิดีโอที่คุณเดฟทำออกมาค่ะเรามีความรู้สึกว่าเออมันใช่มันใช่มันใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจทักแต่ทีนี้ตอนทักไปตอนแรกเนี้ยก่อนจะทักเราก็กลัวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ scammer เยอะใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่ามันก็ดูแล้วนะว่าเอ๊ะ DevSethi อ่ะมีช่องทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทักไปแล้วก็มันจะเป็นของจริงเปล่าวะเพราะเดี๋ยวนี้คนก็ก๊อปปี้เว็บจริงๆถูกไหมคะเราก็ไปแล้วครั้งแรกที่ทักคุณเดฟไปอ่ะคุณเดฟก็ตอบมาแต่ด้วยความที่ว่า ภาษาไทยของคุณเดฟอะค่ะมันไม่เหมือนคนไทยอะเราก็เลยกลัวว่าทำไมคนเนี้ยตอบเหมือนแบบใช้แบบเหมือนพวกแบบต้องเคยเจอสแกมเมอร์ที่เขาใช้แบบเครื่องแปลอะใช่ไหมคะเครื่องแปลภาษาแล้วตอบอะซึ่งคุณเดฟแบบเป็นในแนวนั้นไงเราก็รู้สึกว่ากลัวอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยมันจะใช่จริงเปล่าวะก็เลยกลับไปดูอีกรอบเอ๊ะแต่ฉันก็ว่าฉันก็ทักไลน์ที่ให้แล้วจริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอครั้งที่ก็หายไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาทักคุณเดฟรอบสองแล้วตอนเนี้ยตอนที่ทักไปอ่ะคุณก็แบบว่าอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณเดฟก็บอกว่าผมอยู่งานปาร์ตี้ลูกสาวก็เลยบอกอ้าวเหรอแล้วจะคุยได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวสักพักก็บอกผมพาลูกสาวมาว่ายน้ำเราก็ยิ่งแบบอะยังไงกันแน่ครั้งแรกบอกอยู่งานปาร์ตี้ครั้งที่สองบอกอยู่สระว่ายน้ำเลยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยเราก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะผมอยากแค่ได้ยินเสียงคุณเดฟถ้าได้ยินเสียงปุ๊บอะเพราะเราจำเสียงได้ไงคือสแกมเมอร์มันไม่ห่างแต่ใช่ไหมแล้วเสร็จคุณเดฟอะก็ตอบมาว่าผมยังไม่สะดวกเพราะเสียงดังแต่คุณเดฟอะพูดกลับมาเลยอย่างเงี้ยแบบว่าสวัสดีครับผมเดฟครับนั่นแหละค่ะผมเลยตัดสินใจโอเคใช่ละคนเนี้ยโอเคโอนตังได้
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่generally I speak in English ใช่ไหมปกติผมจะพูดภาษาอังกฤษถ้าพิมพ์ไทยผมพิมพ์ไม่เป็นไงใช่ไหมผมก็เลยจะพูดใน Line ใช่ไหมเราพูดแล้วก็ Line จะเอาภาษาแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยใช่ไหม
translate อ่า
ใช่ไหมมันจะเอาเสียงแล้วก็ปรับเป็นภาษาผมจะพูดส่วนมากจะสื่อสารแบบนี้มากกว่าก็เลยโอ้ดีดีดี
ค่ะ แล้วมัน
<laughs> ที่รู้ที่รู้แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงครับตัดสินใจมาว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้แล้วเวลาก่อนที่จะเข้ามาคุณคิดแบบหนึ่งแล้วเวลาเข้ามามีความรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ค่ะ
ที่คิดว่าจะได้ได้จริงไหมที่คิดว่าเฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเวลาเข้ามาเรียนไหนลองแชร์ประสบการณ์หน่อยสิครับ
คือด้วยความที่ว่าต้องเข้ามากลางคลาสใช่ไหมคะที่ตอนนั้นคุณเดฟก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคลาสที่3นะซึ่งจะเริ่มประมาณกุมภาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งป้อมมาเข้ามาตอนปลายคลาสที่4ที่5แล้วเกือบจบแล้วค่ะคุณเดฟก็บอกว่าถ้าคุณยังไม่ confident น่ะคุณก็ลองไปดูวิดีโอผมก่อนก็ได้หรือว่าไปศึกษาดูแล้วก็ค่อยเข้ามาอย่างเงี้ยแต่ป้อมก็มองตอนที่ตัดสินใจเนี่ยป้อมมองในแง่การเสียโอกาสเพราะว่าป้อมคิดว่าอย่างถ้าเกิดป้อมรอใช่ไหมคะมันก็จะต้องแบบว่าแทนที่ป้อมจะได้เรียนรู้แล้วเอาไปทำเลยอ่ะป้อมจะต้องรออีกเดือน2เดือนอ่ะกว่าจะได้เรียนอ่ะแล้วคุณเดฟบอกว่าคุณเดฟมีวิดีโอซึ่งเราสามารถไปดูย้อนหลังได้อย่างเงี้ยค่ะผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเข้าไปไล่ตามคนเพื่อนแต่ตอนเนี้ยเราก็เรียนไปก่อน
อืมแล้วมีความรู้สึกไงครับเวลาเข้ามาเรียนว่าเฮ้ยได้เหมือนที่คิดไหมเวลาผมบอกว่าเราจะช่วยคุณเราจะทำแบบนี้ได้เหมือนที่เราพูดไหมมีความรู้สึกยังไงตรงนั้นน่ะไหนลองแชร์หน่อยครับ
ได้ค่ะก็คือหมายถึงว่าอย่างตอนที่ต้องเข้ามาเนี่ยเอาตรงเนาะด้วยความเราก็แบบเหมือนเราความรู้สึกเราเป็นศูนย์มากเลยแบบเป็นศูนย์เลยอะไรอย่างเงี้ยเราเข้ามาจะได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เห็นและที่ป้อมชอบก็คือว่าด้วยความที่ว่าปกติอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเห็นคลาสไหนที่เพราะว่าอย่างด้วยความที่คลาสของคุณเดฟเนี่ยนักเรียนประมาณ 10-15 คนใช่ไหมคะผมก็ไม่แน่ใจ exactly เท่าไหร่แต่ว่าคือเราเป็นกลุ่มไม่ใหญ่อะค่ะแล้วแทนที่เราจะต้องนั่งแบบอย่างป้อมไปเรียนบางทีเป็นซูมอย่างเงี้ยเราก็นั่งฟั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 งเขาก็เป็นครูสอนเราท่านเองอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีโอกาสที่จะ role play จริงๆแต่ว่าอย่างในคลาสเนี่ยคือคุณเดฟอ่ะจะจี้ไปทีละคนเลยสมมติว่าวันนั้นมา10คนก็ไล่ตั้งแต่คนที่1จนถึงคนที่10อย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่าเหมือนตอนสมัยถ้ามาเราเด็กๆเราไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่อยากฟังใช่ไหมคะแต่ว่าของคุณเดฟมันไม่ใช่อ่ะเรากลับเป็นว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้มีปัญหาแบบนี้คุณเดฟแก้ให้แบบนี้แล้วเราอ่ะจะเอามาปรับของเราอ่ะได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะการที่เรา เข้ามาเรียนคลาสของคุณเดฟอะค่ะป้อมก็คิดว่าคือนอกจากว่าเราจะได้เรียนรู้วิธีการปิดการขายแล้วเนี่ยเพราะว่าที่สำคัญก็คือด้วยความที่ว่าคลาสเนี่ยเป็นพรีเมียมเราขาย Product พรีเมียมฉะนั้นเราได้ connection ซึ่ง connection เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเราต้องรู้จักใครอะเหมือนป้อมต้องรู้จักคุณเดฟหรือป้อมแต่ว่าเอาจริงๆอะ connection มันไม่ใช่แค่ความรู้จักนะคะมันจะต้องมีการเหมือนกับว่าคุณสามารถเอาอะไรให้เขาได้บ้างเหมือนคุณ give อะไรมี take อะไรอย่างเงี้ยค่ะแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมซึ่งอย่างเงี้ยพอเอาจริงๆอย่างตอนที่พอเรากรุ๊ปคุยกันนะคะอย่างกับคุณไดอาน่าอย่างเงี้ยซึ่งคุณไดอาน่าทำเรื่องวีซ่าใช่ไหมคะทำเรื่องวีซ่าแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอป้อมก็เนี่ยแล้วบริษัทของน้องป้อมอะเป็นบริษัททัวร์เป็น BSP agent อย่างเงี้ยก็แนะนำให้เขารู้จักกันเขาก็ตอนนี้เขาก็เลยกลายมาเป็นทำธุรกิจด้วยกันเป็น partner กันได้หรืออย่างกับคุณสร้อยอย่างเงี้ยที่ทำเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมคะแล้วคุณสร้อยอยากบุกตลาดอเมริกาอย่างเงี้ยพอเสร็จป้อมเห็นคนเขาโพสต์เรื่อง product ของคุณสร้อยที่อเมริกาอย่างเงี้ยป้อมก็ส่งไปให้คุณสร้อยดูป้อมก็บอกคุณสร้อยคุณสร้อยต้องทำเหมือนที่คุณเดฟสอนนะคะทำ content ออกมาว่าคุณสร้อยต้องทำ content แบบนี้นะเพราะคนที่เนี่ยเขาคิดแบบนี้ฉะนั้นถ้าคุณสร้อยอยากจะบุกตลาดที่เนี่ยคุณสร้อยต้องทำ content ยังไง
อืม
หรืออย่างกับคุณเจนที่อยู่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะเราก็คุยกันคุณเจนก็ทำเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์ของโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพราะว่าการเข้ามาเรียนคลาสของคุณเดฟอะมันไม่ใช่แค่ว่าคุณเรียนปิดการขายได้แต่เอาจริงๆอะคุณไม่ได้เพื่อนใหม่ซึ่งมันสามารถต่อยอดธุรกิจไปได้อีกอะค่ะ
สุดยอดมากใช่ครับที่ผมสร้างเป็น community ตรงนี้นักปิดการขายทรงพลัง PremiumSales เรามาคุยกันเรามาฝึกกันแล้วเรามาดูเอ้ยเรา collaborate กันได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ยอดก็จะโตขึ้นดีมากครับผมก็ happy นะคุณป้อมก็เอาไปใช้ได้ผลลัพธ์ด้วยก็สุดยอดมากแล้วก็มีความรู้สึกยังไงครับสไตล์เทคนิคที่ผมสอนนี่มันลงลึกไหมหรือว่าพื้นๆแบบ surface level แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงไหม
สไตล์ของคุณเดฟอะเป็นสไตล์ที่แบบเข้าใจง่ายคือ make it so easy อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าลง deep คือส่วนมากเหมือนอาจารย์ที่สอนทั่วไปอะเขาสอนลึกก็จริงแต่บางทีเขาใช้ภาษายากแต่คุณเดฟอะใช้ภาษาง่ายๆให้แบบพูดปุ๊บแล้วแบบคุณ
อืม อืม
get ไหมเห็นภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็พอเราเห็นภาพปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีคุณพูดแบบนี้ผมก็มีกำลังใจมากขึ้นนะเพราะปกติภาษาไทยเราไม่ได้100%ไงแต่ศัพท์ที่เราจะใช้ใช่ไหมจะเป็นแบบง่ายๆไงศัพท์ง่ายๆก็ดีถ้าใช้ศัพท์ง่ายๆคุณก็เข้าใจง่ายคุณก็เอาไปฝึก
ใช่ค่ะ
นะสุดยอดมากแต่ว่าผมอยากจะเหมือนว่าบอกคุณป้อมด้วยว่าเรียนอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอมันต้องเอาไปฝึกด้วยคุณป้อมก็เอาไปฝึกแล้วก็ได้ผลลัพธ์ใช่ไหมแต่ว่าผมอยากถามนิดหนึ่งหลายคนเข้าเรียนใช่ไหมแล้วบางคนเขาก็ไม่ฝึกแต่คนที่ฝึกก็ได้คุณป้อมอ่ะก็เอาไปฝึกในหัวเนี่ยเสียงในหัวคืออะไรครับเฮ้ยเราไม่กล้าเพราะว่าเวลาคุณป้อมมาบอกเอ้ยไม่กล้าไม่แน่ใจแล้วทำอะไรเกิดขึ้นมาครับพูดอะไรใส่ตัวเองที่เรียนอ่ะเอาไปฝึกในลองแชร์หน่อยครับจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วย
ค่ะ คือว่าในคลาสเนี่ยหลังจากที่คือมันมี role play ถูกไหมคะคืออันดับแรกเนี่ยการ role play เนี่ยป้อมว่ามันสำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราไปนั่งฟังเฉยๆว่าคุณต้องทำ1 2 3 4 5เราก็เราจดเสร็จกลับบ้านมันก็โยนอยู่ตรงนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะคุณเลยบอกอ่ะคุณป้อมคุณขายอะไรแล้วเราก็ role play กันซึ่งมันใช้สถานการณ์จริงอย่างเงี้ยเราก็มีความมั่นใจมาระดับหนึ่งแล้วว่าถ้าเกิดลูกค้าถามมาแบบนี้เราจะตอบแบบไหนแล้วหลังจากนั้นนะคะด้วยความที่ว่าเรามี community ใช่ไหมคะอย่างที่คุณเดฟบอกว่าอันนี้ community ของเราอย่างเงี้ยคุณทักไปหาเพื่อนเรานะอย่างเงี้ยป้อมก็ทักไปหา คุณแดน่าอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยแดน่าเรามา role play กันแดน่าก็บอกอ่ะเดี๋ยวไปชวนพี่สร้อยมาด้วยมันก็เลยเป็นกลุ่มอะค่ะแล้วเราก็มา role play มันก็เลยใช้ได้จริงๆ
โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากแล้วก็ตอนนี้ครับคุณป้อมครับถ้าเกิดว่ามีคนอื่นกำลังคิดว่าจะทำแบบนี้เสียงในหัวเขาอ่ะมีเสียงอะไรบ้างแล้วคุณจะมีคำฝากอะไรให้เขาว่าเฮ้ยอะไรก็ได้ลองฝากคำพูดให้เขาหน่อยครับ
ถ้าสมมุติว่าเสียงในหัวเขาอาจจะลังเลหรือไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าจะเรียนคอร์สนี้ดีไหมอะถ้าสำหรับป้อมนะป้อมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับคือจริงๆอะคุณเดฟทำวิดีโอออกมาเยอะมากเลยถูกไหมคะคุณไม่จำเป็นต้องมาเรียนคลาสของคุณเดฟก็ได้คือวิดีโอที่คุณเดฟทำอะมันก็มีหลายส่วนที่เป็นที่ที่เราสอนเพียงแต่ว่าถ้าคุณมาเรียนกับคุณเดฟอะมันจะลึกขึ้นมันก็ถ้าให้ป้อมเปรียบนะคะมันเหมือนคุณขึ้นเครื่องบินอะคุณขึ้นเครื่องบินอะคุณมี economy ถูกไหมคุณซื้อชั้นประหยัดชั้นธรรมดาหรือว่าคุณจะนั่ง business class ถามว่าคุณไปถึงไปลอนดอนแฟรงก์เฟิร์ตคุณถึงเหมือนกันไหมถึงเหมือนกันเลยเพราะเราขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันแต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรรู้ไหมคะระหว่าง business class กับชั้น economy คือความสะดวกสบายความรวดเร็วถูกไหมคะซึ่งอย่างเงี้ยป้อมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรานั่งดูดูดูไปอะแล้วคุณเกิดมีคำถามอะแล้วคุณอยากถามอะกว่าคุณจะส่ง message ไปหาคุณเดฟอะตั้งกี่วันกว่าเขาจะมาตอบอะแต่ถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาอยู่ในคลาสเลยใช่ไหมคะอย่างป้อมอย่างเงี้ยป้อมมีคำถามเสร็จป้อมก็ตึ๊บป้อมก็เทคไปหาคุณเดฟเลยถามในกลุ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันป้อมว่าอันนั้นอะคือป้อมซื้อ business class อะแล้วคุณเดฟตอบได้ทำเพราะป้อมคิดว่าค่าของการเสียโอกาสหรือการรออะมันมากกว่าค่ะ
อืมโอ้พูดได้ดีมากเลยครับเวลาผมก็จำได้เวลาผมเริ่มใหม่ๆใช่ไหมผมก็เหมือนกันเลยคิดแบบนี้ว่าแทนทุกอย่างเราไปหาได้บน YouTube ถูกต้องเลยแต่ว่าเวลาเราดูวิดีโอหนึ่งมันจะมาอีกวิดีโอหนึ่งละวิดีโอละหลังสัก3 4 5นาทีนี้ไปละเสียเวลาไปเลย2 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออพูดถูกผมก็คิดแบบนี้นะโอ้คิดเหมือนกันเลยสุดยอดมากผมชอบความคิดนี้มากเลยคุณป้อมแล้วก็ตอนนี้คุณป้อมเรียนมาแล้ว happy ไหม
happy ขึ้นมากเลยค่ะก็เลยแบบว่าตอนนี้ป้อมกำลังแบบก็มี deal case ที่เป็น double case ค่ะ double size ของเคสที่ปิดมาตอนนี้ก็กำลังทำแผนให้เขาดูอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปคุยกับเขาก็เดี๋ยวก็จะใช้เทคนิคทั้งหมดที่คุณเดฟสอนมาค่ะเดี๋ยวปิดแล้วจะมาแชร์ค่ะ
อืม สุดยอดมาก โอ้ยแน่นอนต้องแชร์นะสุดยอดมากเลยตอนนี้คุณคิดดูสิเดิมที่อะถ้าผมให้คุณถ้าคุณคิดคะแนนนะ0 ถึง 10 0นี่ไม่มีความมั่นใจเลย10นี่ความมั่นใจเต็มร้อยเดิมที่คะแนนให้เท่าไหร่ครับแล้วตอนนี้ให้กี่คะแนนครับ
เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนเราอาจจะได้สัก2-3คะแนนตอนเนี้ยคิดว่า9ค่ะยังไม่อยากมั่นใจให้ตัวเองว่า10เพราะว่ายังปิดไม่ได้ถ้าปิดได้คงให้10แล้ว
ปิดไปแล้วนะเคสหนึ่งตอนนี้คุณกำลังเพิ่มราคาเคสใหญ่ขึ้นใช่ไหมโอ้สุดยอดมาก
อ่ะเป็นหนึ่งเคสหนึ่งได้ใช่ค่ะแต่ ใช่ตอนนี้กำลังแบบ working on the bigger case double size อะค่ะ
โอ้ yeah good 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 keep working แล้วก็คุณอยู่ที่อเมริกาจังหวัดอะไรครับฟีนิกซ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฟีนิกซ์แล้วก็คุณช่วยคนไทยใช่ไหมทำแผนการเกษียณทุกอย่างคุณป้อมครับถ้าเกิดมีคนอยากจะติดต่อคุณป้อมติดต่อได้ที่ไหนครับผ่านได้ช่องทางไหนครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วงานที่ป้อมทำเนี่ยเมื่อก่อนป้อมเจาะตลาดเฉพาะในอเมริกาแต่ว่าตอนนี้เราอะรวมไปถึงนักธุรกิจในไทยหรือนักธุรกิจต่างชาตินะคะที่กำลังมองหาแผนการลงทุนที่ปลอดภัยอยากปกป้องทรัพย์สินหรืออยากส่งต่อมรดกแบบปลอดภาษีได้อะค่ะก็สามารถเข้าป้อมสามารถช่วยเหลือแล้วก็คุณเข้ามาเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องไปเซ็นสัญญาที่สิงคโปร์หรือมาที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดตามได้ ที่ Line แอดนะคะ PPOM ค่ะหรือเพจพี่ป้อมด้อมการเงินค่ะ
Very good very good ครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับ คุณป้อมปิดดีๆเยอะๆนะ ขอให้เพิ่ม deal size ด้วยนะครับ ขอให้คุณโชคดีครับสวัสดีครับคุณป้อม
ได้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม